Wenn du jetzt nicht gehen, wann willst du gehen, wenn sie nicht mehr da? Wie kannst du sie wiedersehen? เขาพูดว่าถ้าวันนี้คุณไม่ไปหาเขากำแพงแสนนะคะก็ก็ส่งให้เขาดูเขาบอกเอาแล้วคุณไม่ไปเหรอมีโอกาสแล้วทำไมไม่ไปบอกฉันฉันยังไม่ไปฉันยังไม่พร้อมฉันยังฉันคิดว่าโอกาสหน้าที่ฉันกลับมาจากเยอรมันฉันจะไปกราบท่านดีกว่า แล้วเขาก็พูดคำหนึ่งเขาเขาจะพูดบอกว่า when wenn du jetzt nicht gehen, wann willst du gehen, wenn sie nicht mehr da? Wie kannst du sie wiedersehen? เขาพูดว่าถ้าวันนี้คุณไม่ไปหาเขาไม่ไปหาท่านอาจารย์แล้วถ้าวันหนึ่งท่านอาจารย์ไม่อยู่ล่ะ ทุกทุกคนสามารถ ตายได้ ไม่เลือกเวลา ถ้าคุณยังรออยู่เมื่อไหร่ถ้าวันนั้นไม่มาวันนั้นน่ะ อาจารย์ของคุณไม่อยู่แล้วคุณจะได้กราบท่านไหม พอพอเขาพูดคำนี้ เราก็ตัดสินใจขับรถจากพัทยาไปที่ นครปฐมไปที่กำแพงก็คือเข้าไปฟังท่านเงียบๆโดยที่ก็ไม่ได้รู้จักใครเลยค่ะก็ไปเจออาจารย์พี่วันนีนั่งอยู่ข้างนอกแล้วก็ถามท่านว่าท่านก็เห็นว่าเราเดินแบบมองหาอะไรท่านก็ถามมาฟังอาจารย์ใช่ไหมคะบอกใช่ค่ะก็เข้าทางนี้ก็เข้าไปนั่งที่ตรงนั้นก็ฟังอย่างตั้งใจมากค่ะแล้วก็ปลาบปลื้ม ที่เราได้เจอ ตัวจริงๆของท่านนะที่คนหนึ่งที่ให้ชีวิตใหม่เราเป็นบุคคลผู้ให้ชีวิตใหม่กับเราและก็ครอบครัวเราตอนนั้นเราก็นึกแล้วก็ฟังไปก็ซาบซึ้งอย่างตั้งใจภาษาเยอรมันแค่พื้นบ้านภาษาทางธรรมเราไม่ทราบจริงๆ ตรงนี้เป็นเหตุให้เราค้นหา ก็ คือจริงๆแล้วอ้อมอ่านหนังสือพระอภิดาอภิธรรม สังเขปนะคะอยู่ ปรมัตถธรรมสังเขปอยู่ก็พยายามแปลเป็นภาษาเยอรมันเอามาสอนลูกออย่างเช่นว่า ปรมัตถธรรมคืออะไร อภิธรรมะคืออะไร พระพุทธเจ้าสอนอะไร จิตเจตสิกรูปและนิพพาน เป็นอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะพูดซ้ำๆแบบนี้ให้เขาฟังก็
ผมก็เพิ่งเห็น คุณแฮร์เบิร์ตที่ภูเก็ตนะครับก็ เห็นท่าน เข้าไปร่วมในงาน กราบบูชาคุณท่านอาจารย์นั่งอยู่ข้างหลังแล้วก็คอยทำอะไรต่างๆคอยหยิบของชำร่วยใช่ไหมครับที่คุณสามีของพี่เปิ้ลทำให้ซึ่งเป็น ของฝากที่มีค่ามากเลยนะครับเขียนด้วยลายมือมีพระธรรม นะครับมีพระธรรม เครื่องเตือนที่ดีที่สุดคือพระธรรม เป็นคนดีเพราะเข้าใจพระธรรมเห็นไหมฮะเตือน คุณฮาแบตก็ คอยหยิบอันนี้ให้ส่งให้ท่านอาจารย์มอบให้กับ ผู้ที่เข้ามากราบท่านนะครับ เป็นภาพที่งดงามมากไหว้สวยมากเลยนะครับแล้วก็ผมก็เพิ่งทราบว่าท่านก็เริ่ม ที่จะได้รับประโยชน์จากพระธรรมนะครับก็เป็นประเด็นต่อมาครับท่านอาจารย์ครับที่จะขอโอกาสให้คุณอ้อมได้กล่าวถึงว่า หลังจากที่ตัวเองครับได้รับประโยชน์จากพระธรรมแล้ว สิ่งที่ ควรทำก็คือเกื้อกูล บุคคลรอบข้างซึ่งคุณอ้อมก็มี มีบุตรมีธิดานะครับมีน้องดรีมกับน้องฟลุกนะครับสองท่านก็ทราบว่า คุณอ้อมเนี่ยครับก็คอยเกื้อกูล บุตรธิดาทั้งสองนะครับให้ ให้ได้เริ่มเข้าใจ พระธรรมตามที่ตัวเองได้เข้าใจจากคำสอนของท่านอาจารย์นะครับ และก็ยังมีภาพประทับใจจากคุณสามีด้วยใช่ไหมครับก็คือคุณแฮร์เบิร์ตเนี่ยครับก็อยากจะให้ คุณอ้อมได้เล่าเองนะครับเพราะผมฟังแล้วก็รู้สึกว่า เป็นเหตุการณ์ที่ ประทับใจโดยที่ไม่รู้เลยครับท่านอาจารย์ครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่ ก็เกิดแล้วตามเหตุตามปัจจัยจริงครับก็เชิญคุณอ้อมเลยครับเพราะว่าเป็นประเด็นที่สำคัญครับเพราะว่าเป็นผู้ที่ พอเห็นประโยชน์ของพระธรรมแล้วก็มีความประสงค์ที่จะให้ผู้อื่นนะครับได้ เข้าใจพระธรรมด้วยโดยเฉพาะ คนใกล้ชิดนะครับก็คือบุตรธิดา แล้วก็เป็นเหตุให้คุณสามีก็ พลอยที่จะเริ่มสนใจแล้วด้วยครับก็เป็นภาพ ที่ น่าประทับใจจริงๆครับขอเชิญนะครับ
ค่ะพอดีเมื่อปีที่แล้ว กลับมาได้มากราบท่านอาจารย์หลังจากลงกลับมาถึงจากเยอรมันใช่ไหมคะแล้วก็กลับไปบ้านได้ประมาณสองเดือนคุณแม่ก็เสียค่ะคุณแม่เสียก่อนที่จะกลับเดินทางกลับไปเยอรมันได้หนึ่งเดือน ก็เป็นเวลาที่รวดเร็วมากแล้ว ก็แต่แต่หนูแต่หนูจะกราบบูชาคุณท่านอาจารย์จริงๆที่ได้สอนพระธรรมให้หนู เพราะว่าเป็นการจากไปแบบสงบ สำหรับตัวเองเป็นความสงบ จนน่าอัศจรรย์ใจเพราะว่า บางเราเรารู้สึกว่าเราร้องไห้ไม่ได้ เพราะเราเข้าใจว่าต้องต้องคือการจากไป จริงๆจิตใจของเราสงบ ในการจากไปของท่านนะคะแล้วก็บางครั้งโดยที่ขณะที่นั่งรถไปที่โรงพยาบาลเนี่ยคุณสามีนี่ขับรถแล้วก็ร้องไห้ไปด้วยแต่เราไม่ได้ร้องไห้เลย เรารู้สึกว่าเราผิดปกติ เพราะเราด้วยความเข้าใจนะคะว่า ถึงเวลาที่ต้องไปก็คือต้องไปเพราะว่าหมดหมดเวลาของท่านแล้วแต่คุณสามีนี่ขับรถไปร้องไห้ตลอดเลยเราต้องเราเรารู้ว่าเรานึกว่า เราจะต้องแกล้งร้องไห้เพื่อให้เขา รู้สึกว่าเราไม่ผิดปกติเพราะไม่งั้นเขาจะคิดว่าเราไม่ได้รักแม่เหรอทำไมคุณไม่ร้องไห้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็เราก็ ยากนะคะแกล้งร้องไห้นี่ยากมากเพราะว่าความเข้าใจมัน
ต่อไปนะคะก็คงจะไม่มีอย่างนี้ ความจริงเป็นความจริง สามารถที่จะเข้าใจได้ว่าทำไมไม่ร้องไห้
ค่ะพอพอกลับไปอ่าที่ก็ก็เราก็ ยากนะคะแกล้งร้องไห้นี่ยากมากเพราะว่าความเข้าใจมัน
ต่อไปนะคะก็คงจะไม่มีอย่างนี้ ความจริงเป็นความจริง สามารถที่จะเข้าใจได้ว่าทำไมไม่ร้องไห้
ค่ะพอพอกลับไปอ่าที่เยอรมันหนูก็ ตั้งจิตว่าการที่หนูจะทดแทนพระคุณของคุณแม่ได้ก็คือการทำความดี ซึ่งถ้าทำโดยลำพังเนี่ยลูกลูกลูกของเราเนี่ยเขาก็ยังจะต้องวนเวียนอยู่ในสังสารวัฏนี้อีกนานยาวไกลนะคะ ก็ก็เลยเป็นเหตุที่ถามลูกว่า อยากทำความดีกับแม่ไหมคือแม่เนี่ยอยากจะทำความดีให้คุณยาย ด้วยการสนทนาธรรม ด้วย เราจะมีเวลามาสนทนาธรรมกับแม่ไหมคือแต่กำหนดให้เขาแค่สามเดือนนะคะบอกว่า เริ่มอาทิตย์หน้าแม่จะสนทนาธรรมไปอีกสามเดือนเราจะสนทนาธรรมกันหนึ่งครั้งในหนึ่งอาทิตย์ คือเขาก็เห็นด้วยเลยค่ะเขาก็เห็นด้วยเลยแต่ ด้วยความที่เรารู้ภาษาเยอรมันแค่พื้นบ้านภาษาทางธรรมเราไม่ทราบจริงๆ ตรงนี้เป็นเหตุให้เราค้นหา ก็ คือจริงๆแล้วอ้อมอ่านหนังสือพระอภิดาอภิธรรม สังเขปนะคะอยู่ ปรมัตถธรรมสังเขปอยู่ก็พยายามแปลเป็นภาษาเยอรมันเอามาสอนลูกออย่างเช่นว่า ปรมัตถธรรมคืออะไร อภิธรรมะคืออะไร พระพุทธเจ้าสอนอะไร จิตเจตสิกรูปและนิพพาน เป็นอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะพูดซ้ำๆแบบนี้ให้เขาฟังก็ หนูหนูลอกเรียน การสอนจากท่านคณะ อาจารย์นะคะหนูก็จะ ฟังแล้วก็ให้ลูกตาตอบอะค่ะจะจะไม่ใช่การเล่าเล่าอย่างเดียวก็คือถามว่าจิตคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วให้เขาตอบมาก่อนพอเขาผิดเราก็ค่อยๆอธิบายให้เขาฟังซึ่ง พอพอเรียนมาได้สักระยะหนึ่งรู้สึกยาก กับภาษานะคะก็ไปค้นในอินเทอร์เน็ตว่ามีหนังสือของท่านอาจารย์เป็นภาษาเยอรมันไหมก็เลยเข้าไปค้นแล้วก็ไปเจอหนังสือธรรมะเล่มหนึ่ง อ่าเป็นภาษาเยอรมันค่ะก็ก็สั่งเลยค่ะสั่งซื้อเลยในอินเทอร์เน็ตรอประมาณสามอาทิตย์ไม่มีค่ะไม่มีส่งให้เขาก็แจ้งมาว่าเขาไม่ไม่สามารถส่งให้เราได้ ก็รู้สึกเสียใจนะคะที่เราไม่สามารถอธิบายกับลูกเป็นภาษาธรรมะได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็จะสอนเขาใน หัวข้อของ กามกามอะไรคะอาจารย์ที่ กามพีโภคียับ
กามโภคีสูตร
ค่ะกามโภคีสูตรก็คือให้พื้นฐานการใช้ชีวิตดำรงชีวิตในการใช้ชีวิตยังไง พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนแค่ พระภิกษุนะสำหรับฆราวาสยังไงก็คือ ให้เขาอ่านสิบข้อแล้วก็ประเมินตัวเองอะค่ะว่าคุณอยู่ในข้อไหน แล้วถามเขาเขาบอกเขาเป็นข้อที่แย่ที่สุดเลยค่ะ <laughs> คือไม่มีใน ในการดำรงชีวิตที่ถูกต้องอะค่ะก็คือให้เขาพิจารณาตัวเองแต่ตอนนี้เขาก็เริ่มทีนี้ก็ เป็นเหตุให้คิดว่าอยากจะทำหนังสือธรรมะที่เป็นภาษาเยอรมันเล่มเล็กๆสำหรับ ลูกๆหรือว่าคุณสามีที่เขาอยากจะ อ่านอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเดินทางพอเดินทางกลับมาถึงที่เมืองไทย ก็ไปค้นในตู้ หนังสือของตัวเองก็ไปเจอหนังสือเล่มนี้ที่เป็นภาษาเยอรมันค่ะ แปลโดยคุณอุสุลาเป็น Daily Life ค่ะ
อภิธรรมะ in Daily Life ภาษาเยอรมัน
ใช่ค่ะก็ดีใจมากเลยค่ะก็ก็ถ่ายรูปส่งให้ลูกๆแล้วตั้งแต่นั้นมาเราก็เริ่มต้นด้วยการให้ลูกอ่านหนังสือ เล่มนี้เป็นภาษาเยอรมัน แล้วก็ ค่อยๆแปลกับเขาอะค่ะว่า ธรรมะคืออะไรแต่ตอนนี้เขาตอบได้ชัดเจนเลยนะคะว่า ปรมัตถธรรมปรมัตถ์คืออะไร อภิธรรมะคืออะไรจิตคืออะไรเจตสิก เขาเข้าใจได้ชัดเจน ในในระดับความเข้าใจนะคะ ส่วนคุณสามีนี่ อ้อมก็จะเอาหนังสือวางไว้ที่โต๊ะรับแขกทุกวันเป็นเล่มนี้แหละค่ะ แล้วก็ ชี้ให้เขาดูว่าเนี่ย การที่ เราเราจะสนทนาธรรมกันเนี่ย ภาษาที่เราจะสื่อสารกันได้ในครอบครัวคือภาษาธรรมแต่เขาไม่เข้าใจเขาเขาไม่เข้าใจเราก็สนทนาเขาไม่ได้ แล้วความสุขของเราที่สุดก็คือการได้คุยเรื่องธรรมะในครอบครัว แล้วเขาก็เห็นเราคุยกับลูกทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ใช่ไหมคะ แล้วเขาก็เลยเริ่มมาอ่านแล้วเขาก็บอกวันนี้ฉันอ่านหนังสือได้ห้าหน้าแล้วนะห้าหน้าแล้วไม่เข้าใจเลยสักคำ <laughs> ไม่เข้าใจเลยค่ะแต่ทีเนี้ยจริงๆแล้วเขาเข้าใจนะคะเพราะว่าพออ้อมเวลาเขาโกรธเนี่ยอ้อมจะบอกอ้าว คุณอกุศลามาเหรอเขาอ้าวอกุศลาเหรออ้าวโอเคโอเคแล้วพออะไรก็อกุศลาดีตอนนี้รู้หรือยังว่าเป็นอกุศลาเขาบอกรู้แล้วงั้นคุณก็เป็นกุศลาเขาก็อ้าวจริงเหรอคือก็จะคุยกันอย่างเงี้ยตลอดเรื่องเรื่อง แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ที่เขาสะดุดใจเขาที่อ้อมถามเขาเขาบอกว่าที่อ้อมบอกเขาบอกว่าเวลามันมีไม้อยู่หนึ่งท่อนแล้วโยนขึ้นไปบนข้างบนเนี่ยแล้วมันหล่นลงมาเนี่ยคุณรู้ไหมว่ามันจะออก หัวไหนอะที่จะ หัวหรือท้ายค่ะเขาบอกไม่รู้เขาเพราะว่าเขาไม่เชื่อว่าการเวียนว่ายตายเกิดมีจริงเราก็บอกว่าอันนี้ก็เหมือนกันคุณก็ไม่รู้ชีวิตของคุณน่ะก็เหมือนท่อนไม้เนี่ย อาจจะ ออกหัวหรือก้อยก็ได้แต่ถ้าคุณรู้ธรรมะติดติดเอาไว้อะ มันก็ดีกับก็เป็นประโยชน์กับคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ เขาอ่านถึงบทที่หกแล้วนะคะ <laughs> ค่ะ
ก็เป็นที่น่าปิติยินดีอย่างยิ่งนะคะ เพราะเหตุว่าธรรมะคือทุกขณะ เมื่อมีความเข้าใจแล้วนะคะ ก็เริ่ม เตือนกันสนทนากันให้ไม่ลืมว่าเดี๋ยวนี้เป็นธรรมะ
ครับจริงๆเรื่องอุปมาที่โยนไม้ขึ้นบนแล้วก็หล่นลงมาเนี่ยครับก็เหมือนถึง คติที่จะไปในเบื้องหน้าใช่ไหมครับจากความเป็นบุคคลนี้เราไม่รู้เลย ว่าจะ ไปในสุคติหรือว่าทุคติใช่ไหมครับ แต่ว่าต้องตายแน่ๆนะครับ บางครั้งก็มีจะมีคนสงสัยว่าแล้วมีเกิดจริงๆหรือเปล่าซึ่งเราอาจจะพูดให้เขาได้พิจารณาก็ได้ว่าเมื่อวาน มีไหม เห็นไหมครับแล้วเมื่อวานหายไปไหน ใช่ไหมครับ มาจนถึงเดี๋ยวนี้และต่อไปจะมีไหม ให้เขาได้คิดใช่ไหมครับแต่ว่าก็ยังไม่ละเอียดก็ต้องกล่าวถึงความเป็นไปถ้ามีความเข้าใจเพิ่มขึ้น จึงจะรู้ว่า อะไรเกิด ใช่ไหมครับเพราะโดยมากคนจะคิดว่าเป็นตัวเราทั้งนั้นเลยแต่ความเป็นจริงก็คือสภาพธรรมะที่เขาเกิดดับสืบต่อเหมือนเดี๋ยวนี้แหละครับที่แต่ละขณะแต่ละขณะก็ล่วงไปแต่ทำไมจึงเกิดขึ้น เหมือนเห็นเหมือนได้ยินไม่ใช่ว่าเคยมีมาก่อนใช่ไหมครับแล้วจะเกิดเดียวกัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงเหตุปัจจัยของการที่จะเกิดขึ้นเมื่อยังมีปัจจัยอยู่
นิดหนึ่งนะครับ ต่อจากอาจารย์วิชัยนะคุณอ้อม ว่า ถ้าเข้าใจว่าเดี๋ยวนี้คืออะไร ถ้าเข้าใจว่าเดี๋ยวนี้คืออะไรนะครับ จะไม่สงสัย สิ่งที่เป็นส่วนอดีต แล้วก็จะไม่สงสัยสิ่งที่ต้อง เกิดต้องมีในอนาคตเพราะเข้าใจความจริงของสิ่งที่กำลังปรากฏในขณะนี้ว่าสิ่งที่เกิดนั้น แสนสั้นเกิดจากปัจจัยแล้วก็ดับไป เห็นขณะนี้ เกิดจากปัจจัย มีกรรม เป็นต้น มีสิ่งที่กระทบตามีตา มีการใส่ใจ จึงเห็นและเห็นต้องดับถ้าเห็นไม่ดับจะไม่มีได้ยิน เพราะฉะนั้นสภาพรู้ ที่คุณสนใจคือจิตเนี่ย เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปสืบต่อ ไม่มีระหว่างขั้น เพราะฉะนั้นจิตที่ เป็นจิตสุดท้ายของชาตินี้โดยสมมุติ จิตนั้นจุติจิตเมื่อเกิดแล้วดับไปอะไรจะไปหยุดยั้งการเกิดสืบต่อของจิตขณะถัดไปซึ่งเป็นปฏิสนธิจิตในชาติต่อไป แล้วถ้าจะคร่าวๆนะฮะในอดีต ต้องมีการสะสมมาต่างกันแต่ละคนถึงได้มีความชอบมีอุปนิสัยหลากหลายต่างกัน ซึ่งผู้ที่ไม่ได้เข้าใจพระธรรม ก็พูดเป็นคำเลื่อนลอยว่าเป็นพรสวรรค์คนนี้เล่นกีฬาเก่งคนนี้ดนตรี นะคนนี้เรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องแพทย์เรื่องวิศวกรรม เพราะฉะนั้น แค่ไม่กี่สิบปีเนี่ยจะเพียงพอหรือกับการคุ้นชินกับสิ่งนั้นนั้น เพราะฉะนั้นต้องมีในส่วนอดีตแต่ถ้ารู้ว่าขณะนี้อะไรมีจริง นั่นแหละคือคำตอบที่จะไม่สงสัยเรื่องชาตินี้ชาติหน้าเพราะเข้าใจขณะนี้
กราบเท้าท่านอาจารย์ค่ะก็อยากจะ ได้กล่าวถึงความ หนูซาบซึ้งในความตั้งใจของคุณอ้อมที่จะเกื้อกูลธรรมะความเข้าใจธรรมะกับลูกสาวกับสามีนะคะท่านอาจารย์ เมื่อคุณอ้อมสมัยก่อนยังไม่ไม่ได้มีความเข้าใจเลยว่าธรรมะคืออะไรคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงตรัสรู้คืออะไรก็ใครชักชวนไปทำไปปฏิบัติไปทำบุญด้วยความเห็นผิดเข้าใจผิดก็ไปหมดแล้วก็ยัง ชวนลูกสาวด้วย ซึ่งลูกสาวก็เป็นคนที่ว่าเชื่อฟังพ่อแม่เชื่อฟังแม่ แม่ก็ให้มาบวชชี ที่ที่เมืองไทยโกนหัวลูกสาวก็ยอมที่จะโกนหัว แม่ให้ทำอะไรลูกสาวทำตามซึ่ง เมื่อคุณอ้อมเนี่ยพอได้พบท่านอาจารย์นี่แบบ ปิติมากที่ได้เข้าใจความจริงได้เข้าใจว่าคำจริงที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงคืออะไร สิ่งที่ทำมาสอนลูกสาวเนี่ยไม่ถูกต้องก็เกื้อกูลลูกที่จะให้ได้เข้าใจสิ่งที่ถูกต้อง ก็เนี่ยก็เลยบอกลูกว่าเราจะมาทำความดีกันสามเดือนก็คือ เริ่มด้วยปรมัตถธรรมสังเขปของท่านอาจารย์ค่ะแล้วก็เล่มที่คุณอัวโซล่าแปลพระอภิธรรมในชีวิตประจำวันก็ได้เกื้อกูลสนทนากัน พอครบสามเดือน ลูกๆเขาก็มีความเข้าใจขึ้น ลูกๆมันครบสามเดือนแล้วจะสนทนาต่อไหมจะสนทนาต่อเพื่อที่จะ ให้ค่อยๆเข้าใจเพราะทราบแล้วว่าพระธรรมก็ยากลึกซึ้งต้องค่อยๆเข้าใจไป ก็เป็นที่ปลาบปลื้มของคุณแม่นะคะที่ว่าลูกๆจะสนทนาธรรมต่อไป แล้วก็คุณแม่ก็ได้ บอกลูกๆว่าเนี่ยแม่จะพิมพ์หนังสือนะจะจัดพิมพ์หนังสือเป็นภาษาอังกฤษเยอรมัน ส่วนหนึ่งก็จะเพื่อทดแทนคือตั้งใจที่จะทดแทนคุณท่านอาจารย์เพื่อที่จะ ให้ให้พระสัทธรรมสิ่งที่มีจริงดำรงอยู่ ก็จะพิมพ์หนังสือ ลูกๆสนจะจะร่วมเจริญกุศลไหมลูกสาวหยอดกระปุกค่ะท่านอาจารย์หยอดกระปุกเพื่อที่จะมาร่วมเจริญกุศลกับคุณแม่ แล้วก็ขนาดลูกๆเนี่ยนะท่านอาจารย์ ก็ได้มาเริ่มที่คุณแม่เกื้อกูลก็ได้ได้ความเข้าใจที่สะสมมาก็ได้เริ่มความเข้าใจก็บอกคุณแม่ว่า ถ้าหนังสือเล่มนี้เนี่ยที่เขาจะช่วยกับคุณแม่แปลเนี่ย ถ้าเกิดที่เยอรมันมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยที่ได้เข้าใจนะเขาว่า เขาก็ปิติเบิ่มละพอละเขาก็ยินดีละแค่คนหนึ่งที่ได้อ่านเขาก็เขาก็ยินดีปลาบปลื้มแล้วค่ะนี่ก็ลูกสาวคุณคุณอ้อมค่ะ ก็หนูก็ปลาบปลื้มแทนค่ะ
ครับได้ฟังแล้วก็ปลาบปลื้มครับพี่เมตตาครับก็เป็น คำที่ เป็นประโยชน์นะครับฟังแล้วก็ปลาบปลื้มเพราะว่าเห็นถึงกุศลจิตใช่ไหมครับจริงๆก็ธรรมะนั่นแหละที่เกิดขึ้นทำกิจหน้าที่ซึ่งการแปลหนังสือเป็นภาษาเยอรมันเนี่ยครับก็นอกจากคุณอ้อมลูกสาวแล้วก็ยังมีผู้ช่วยอีกใช่ไหมครับเป็นสมาชิก ทางเวียดนามใช่ไหมครับก็เชิญได้กล่าวถึงด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะท่านอาจารย์ครับที่ ตั้งแต่เริ่มต้นที่คุณอ้อมก็มีเจตนาที่จะพิมพ์หนังสือเรื่องเล่ม จริยธรรมในการดำเนินชีวิตแล้วก็ แปลเป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาเป็นแปลภาษาไทยมาเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาเยอรมันซึ่งท่านอาจารย์ก็กรุณาบอกก็ ลองติดต่อให้คุณอัวโซล่ามาคือเป็นที่ปรึกษาได้คราวนี้ก็ก็ ทั้งอาจารย์คำปันน้องเอ็มคุณวรศักดิ์ก็ช่วยกันหา ว่าหาที่อยู่ของคุณอัวโซล่า แล้วก็ได้ที่อยู่มาที่เยอรมันแล้วก็ที่กรุงเทพ ก็ คุณอ้อมก็ได้ให้ลูกสาวอยู่ที่เยอรมันก็พยายามติดต่อไปตามที่อยู่ ก็ติดต่อไม่ได้ลูกสาวก็พยายามติดต่อทุกวันก็ยังติดต่อไม่ได้ส่วนที่ที่เมืองไทยนะคะท่านอาจารย์ ก็ โทรศัพท์ไปก็ติดต่อไม่ได้แต่ถ้าเราขับรถไปเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่เขาก็จะไม่ให้เราเข้า ก็ยังติดต่อไม่ได้แต่ก็เป็นโอกาสที่ดีที่ว่า ในงาน ที่ที่ภูเก็ตนะคะท่านอาจารย์ได้มาน้อมกราบรำลึกถึงคุณท่านอาจารย์เก้าสิบแปดปีนะคะก็ ชมรมบ้านธรรมะเวียดนามก็ได้มากันหลายท่านเลยเยอะมากแล้วก็ปรากฏว่า พี่จูก็บอกนี่เมตตาเนี่ยคุณคุณกังก้าเนี่ยเขา เขาเป็นคนเวียดนามแต่เขาทำงานอยู่ที่เยอรมัน อ๋อหนูก็จังหวะดีก็ได้ไปไปคุยกับคุณกังก้า แล้วก็ให้เข้ามารู้จักกับคุณอ้อมและคุณฮาบัต นะคะแล้วก็เขาก็ได้คุยกันคุณอ้อมก็ได้แสดงเจตนากับคุณกังก้าว่าเนี่ยเขาจะพิมพ์หนังสือเป็น พิมพ์หนังสือ ฉบับที่เป็นภาษาไทยจะแปลเป็นอังกฤษกับเยอรมันคราวนี้คุณกังก้าเขาก็ยินดีมากเลยค่ะที่จะมาช่วย เพราะว่าคุณกังก้าเขาก็ได้จบ คุณกังก้านี่ได้ได้จบมหาวิทยาลัยที่เวียดนามแล้วก็ได้ทุนไปต่อศึกษาที่เยอรมันเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการช่วยเหลือสังคมนะคะพอได้ทุนจบก็ทำงานที่นั่นเลยเพราะฉะนั้นภาษา เยอรมันเขาจะเก่งมากจะสามารถที่จะช่วยได้ ได้ ในการแปลให้ได้ถูกต้องชัดเจนขึ้นก็อยากให้คุณอ้อมลองสนทนากับท่านอาจารย์ว่าได้คุยกับคุณกังก้าอย่างไรบ้างนะคะท่านอาจารย์
ค่ะพอดี อ้อมได้เขียนจดหมายไปที่คุณอัวสุลาที่บ้านนะคะส่งจดหมายไปแล้วแต่ยังไม่ได้ไม่ได้มีการตอบรับหรือว่าให้เบอร์โทรแล้วก็เบอร์อีเมลไปเรียบร้อยแล้ว แจ้งความประสงค์ว่า เราต้องการ เราจะขอความช่วยเหลือจากเขาซึ่งแล้วเราประทับใจหนังสือของเขามากเพราะหนังสือของเขาเนี่ยช่วยให้ชีวิตครอบครัวเล็กๆของเราเนี่ยเข้าใจพระธรรมมากขึ้นจากการแปลหนังสือของเขาแล้วก็ถ้าถ้าหากว่าเป็นไปได้ก็ อยากจะทำแบบที่เขาทำแต่ให้เป็นหนังสือเล่มเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะก็อธิบายไปแต่ยังไม่ได้ตอบรับนะคะแล้วก็พอดีจังหวะที่มาเจอคุณกังก้า ก็ อ้อมพูดภาษาเยอรมันคุณกังก้าพูดภาษาเยอรมันเราเข้าใจกันได้แต่เขาเรียนมาลึกซึ้งกว่าเข้าใจ เขาเข้าใจพระธรรมได้มากกว่าเราด้วยนะคะเพราะว่าเขา เขาเรียนโดยตรงเลยแล้วก็เขาศึกษาพระธรรมมานานแล้วด้วยเขาก็จะลึกซึ้งมากกว่าก็อยากให้เป็น คำพูดที่ที่แปลออกมาได้ ถูกต้องตรงตามคำที่ท่านอาจารย์ กล่าวอะค่ะก็ก็ยินดีมากๆแล้วเขาก็บอกว่าถ้า ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากคุณอัวสุลาอย่างไรให้ติดต่อไปหาเขาเพราะว่าเขายินดีและเต็มใจจะช่วยอะค่ะก็เป็น ประโยชน์อย่างสูงมากเลยค่ะ
ค่ะก็ดูไม่มีอุปสรรคนะคะเพราะเหตุว่าทุกคนรู้ภาษาเยอรมัน ถึงแม้ว่าจะเข้าใจธรรมะ แต่บางทีคำในภาษา หนึ่งก็ไม่เท่ากับความหมายจริงๆแต่ก็ต้องอาศัยคำอื่นประกอบช่วยด้วยแต่ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะสามีอ่านได้ <laughs> เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้เป็นการทดลอง ว่าเมื่อ จบแล้วเขียนแล้วนี่ คนแรกที่จะได้อ่านนะคะและก็จะดูว่าเข้าใจแค่ไหนถูกแค่ไหนน่าสงสัยแค่ไหนต้องการมีคำต่อท้ายอธิบายหรือเปล่าอย่างเงี้ย นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วมูลนิธิก็มีลิขสิทธิ์ในหนังสือเล่มนี้พร้อมที่จะให้มีผู้แปลได้ เมื่อแจ้งความประสงค์ค่ะ
ครับนี่ก็เป็นหนังสือที่คุณอ้อมนะครับมีความตั้งใจที่จะแปลเป็น ภาษาเยอรมันนะครับก็คือบทสัมภาษณ์ท่านอาจารย์สุจินต์บริหารวนเขตเรื่อง จริยธรรมในการดำเนินชีวิตนะครับซึ่งก็มี ผู้ที่มาสัมภาษณ์ท่านอาจารย์นะครับก็คือ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชมชื่นสมประเสริฐนะครับจาก มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มาสนทนากับท่านอาจารย์นะครับแล้วก็มีพระภิกษุมาด้วยนะครับมาสนทนาซึ่งก็จะ มีเนื้อหาที่หลากหลาย แล้วก็เป็นประโยชน์เนื้อหานี่ครับ คนไทยเราก็ได้รับประโยชน์นะครับพิมพ์มานะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าก็ได้รับประโยชน์นะครับจาก เพราะทั้งหมดก็คือคำที่ท่านอาจารย์ได้กล่าวตอบในความเป็นจริงของธรรมะ ซึ่งก็เป็นประโยชน์เป็นแนะนำเป็นการแนะนำให้ ผู้ศึกษาเนี่ยครับ จะมีความสนใจ มากน้อยแค่ไหนที่จะศึกษาต่อไปนะครับเพราะว่า เป็นเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ตั้งแต่หน้าแรกจนถึงหน้าสุดท้ายครับ
ค่ะแล้วสิ่งหนึ่งที่หนูจะจะกราบเรียนขออนุญาตท่านอาจารย์ก็คือท้ายท้ายเล่มหนังสือเนี่ย หนูจะขอใส่เป็นอีเมลของติดต่อได้ที่เยอรมันด้วยคือสามารถผ่านติดต่อผ่านทางทางหนูหรือว่าทางลูกๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนนี้ เข้าใจว่าแค่ระยะทดทดลองลูกสามลูกสามเดือนเนี่ยนะคะที่มีการสนทนาธรรมกัน เขาเขารู้สึกว่าเขา เขามีความชัดเจนชัดเจนในศาสนาพุทธมากขึ้น แล้ว ลูกลูกสาวเนี่ยเขาบอกว่าเขาเขียนไปหาคุณอุสุลาที่เยอรมันเขาบอกว่า หนังสือของคุณเนี่ยทำให้ครอบครัวของของเราเนี่ยเข้าใจพระพระธรรมมากขึ้นและมันเป็นประโยชน์มากกว่าอะไรในในชีวิตของเราคือมันเป็นที่สุดประโยชน์ที่สุดของชีวิตของครอบครัวเราอย่างเงี้ยค่ะก็
เออร์ซูล่าก็จะมาอยู่เมืองไทยแล้วนะคะ แต่ไม่ทราบว่าเมื่อไหร่ค่ะ เพราะฉะนั้นติดต่อที่มูลนิธิได้ แต่ยังไงก็ตามนะคะ แปลไปเลย เพราะว่าเป็นประโยชน์มาก แล้วก็สมควรที่จะมีที่อยู่ของผู้แปลให้ติดต่อด้วย